นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ปาเป๊ปบอกไม่สนอดีต เยือนเสือต้องยิงเพิ่ม เป๊ป กวาร์ดิโอล่า กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยืนกรานจะไม่ยอมให้อดีตที่เคยล้มเหลวมาถ่วงพวกเขาให้ต้องเจอกับสถานการณ์ลำบากในการไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ ทีมเรือใบสีฟ้าถล่มบาเยิร์นมิวนิกเละเทะมาได้ในเลกแรก สามประตูต่อศูนย์ มีโอกาสสูงมากที่จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นปีที่สามติดต่อกันและมีโอกาสสานฝันคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรก คิดถึงแค่ผลการแข่งขันอะไรที่คุณต้องทำหรืออะไรที่เราเคยทำกันมาในอดีตมันจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เราต้องเล่นในเกมของเรานั่นคือสิ่งที่เราพูดคุยกันเมื่อ สองสาม วันที่แล้วโดยเป๊ปกล่าว เราต้องโฟกัสให้มากกับสิ่งที่เราต้องการทำไม่ใช่แค่พยายาม control เกมและต้องลงโทษพวกเขาโดยการพยายามทำประตูให้ได้เข้าใจในเกมและไม่ใช่แค่ความจริงที่ว่าเราอยู่ที่นี่ในมิวนิกกำลังจะได้เจอกับหนึ่งในทีมที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันรายการนี้ ผมไม่สนใจสถานการณ์เรามาที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอล สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เราต้องพยายามทำให้ดีกว่าคู่แข่งในเกมที่พิเศษยิ่งนี้ เรียกว่าป๋าก็ออกมาการันตีว่าคืนนี้เรายิงแน่ ทูเคิ่ลเร้าพี่เสือสร้างปาฏิหาริย์พลิกเข้ารอบ โทมัส ทูเคิ่ลกุนซือบาเยิร์นมิวนิกยอมรับว่าต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นพวกเขาจึงจะสามารถพลิกเข้ารอบเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ขณะเดียวกันพวกเราเหล่าลูกทีมโชว์ฟอร์มเพื่อทำแบบนั้น เสือใต้กำลังอยู่ในฟอร์มไม่สู้ดีนักเกมแรกบุกไปโดนเรือใบสีฟ้ากดยับ สามประตูต่อศูนย์และกลับมาลงเตะบอลลีกทำได้แค่เปิดบ้านเสมอฮอฟเฟนไฮม์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในวันพุธนี้ทีมของทูเคิ่ลเตรียมเล่นในบ้านอีกหนึ่งนัดเพื่อแก้ตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกสถานการณ์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกโดยทูเคิ่ลบอกว่าเราต้องการเรื่องปาฏิหาริย์เพื่อผ่านเข้ารอบอดีตนายใหญ่เชลซีให้สัมภาษณ์ก่อนเกม มันเป็นงานที่ยากเหมือนกับการปีนภูเขาลูกใหญ่แต่เราต้องจำเป็นต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองขณะเดียวกันเราไม่ต้องการเพ้อฝัน เรามีกองเชียร์ที่พร้อมจะสู้ไปกับเราเราต้องทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้ได้ด้วยการโชว์ฟอร์มในสนามเล่นอย่างมีสปิริตและมีพลังงานหากคุณมองไปที่ยอดเขาคุณจะรู้สึกท้อได้ดังนั้นเราต้องมองไปทีละชั้น เราต้องเอาชนะครึ่งแรกให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปต่อจากจุดนั้นมันเป็นความท้าทายที่ยากพอแล้ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันยากขึ้นไปอีก เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือคู่แข่งคิดว่าเหตุการณ์ฉาวของซาดิโอมาเน่ต่อยปากลีลอยซาเน่จะเป็นเรื่องที่ดีต่อบาเยิร์น อย่างไรก็ตามทูเคิลไม่คิดแบบนั้นซาดิโอมาเน่อยู่ในทีมและเราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกแล้ว เราต้องรอดูถึงวันพรุ่งนี้ว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทหรือไม่ ผมไม่คิดว่าเหตุการณ์นั้นจะช่วยเราได้มากนัก ผมหวังว่าเราจะเปลี่ยนมันเป็นพลังงานในแง่บวกในเกมกับโฮฟเฟนไฮม์ซึ่งแน่นอนว่าเราทำไม่ได้ ดังนั้นประเด็นนี้จบไปแล้ว คดีถูกปิดเรียบร้อย ดาโย อุปาเมกาโนก่อความผิดพลาดจนบาเยิร์นเสียประตูในเกมเลกแรก แต่กองหลังฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปีอาจได้รับโอกาสแก้ตัวทันที การรับมือกับฮาแลนด์ไม่ใช่ปัญหาของอุปาเมกาโน แต่ปัญหาคือเรื่องการตัดสินใจของเขาต่างหากโดยทูเคิลกล่าว อุปาเมกาโนเล่นเสียงมากเกินไป และน่าเสียดายที่คุณไม่สามารถมีข้อผิดพลาดในการแข่งขันระดับนี้ได้ แต่เราไม่ได้โยนความผิดให้อุปาเมกาโน เราเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในตัวเขา เขาอายุยังน้อยและมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม เรียกว่างานนี้ทูเคิลต้องถามหาปาฏิหาริย์เลยนะครับ โฟเดนคัมแบ็ก ฟิลโฟเดนกลับมาลงสนามซ้อมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะออกเดินทางไปทำศึกกับบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศในนัดที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายกำชัยเหนือบาเยิร์นมิวนิกในเกมเลกแรก สามประตูต่อศูนย์ แล้วการเดินทางบุกไปยังเยอรมันนั้นพวกเขาอาจจะได้กำลังเสริมกลับมาหลังฟิลโฟเดนกลับมาลงสนามซ้อมกับทีมอีกครั้ง แข่งวัย ยี่สิบสอง ปีหายหน้าไปตั้งแต่ช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคมหลังจากมีอาการไส้ติ่งอักเสบและพักรักษาตัวนับตั้งแต่เข้ารับการผ่าตัดยังไม่แน่ชัดว่าโฟเดนจะได้เดินทางพร้อมกับทีมหรือไม่หลังจากเพิ่งกลับมาลงสนามซ้อมแต่การกลับมาของเขาก็ถือว่าถูกช่วงเวลาเพราะยังมีเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศและเกมเจอกับอาร์เซนอลรออยู่ตลอดหลายวันข้างหน้า การกลับมาของโฟเดนยังหมายถึงเรือใบสีฟ้ามีขุมกำลังลงซ้อมกันแบบเต็มสูบก่อนหน้าการเจอกันกับบาเยิร์นหลังไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติม หากพวกเขาผ่านเสือใต้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จก็จะได้เจอเรอัลมาดริดเป็นคู่แข่งด่านสุดท้ายก่อนเข้ารอบชิง บาเยิร์นเองก็มีข่าวดีเหมือนกันหลังผ่านสัปดาห์แย่ๆมาโดยเอลิก ชูโปโมเตงร่วมลงซ้อมกับทีมแล้วหลังจากที่พลาดในการเล่นเกมแรกไปเพราะอาการบาดเจ็บ เรียกว่าเป็นข่าวดีเพิ่มเติมสำหรับเรือใบสีฟ้านะครับสำหรับเจ้าหนูโฟเดนที่กลับมาลงซ้อมแล้ว เตรียมขยายเอติฮัด หกหมื่น ที่นั่ง เรือใบสีฟ้ายื่นแผนขยายเอติฮัดสเตเดียมความจุทะลุ หกหมื่น ที่นั่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นแผนขยายเอติฮัดสเตเดียมให้สภาเมืองพิจารณาแล้ว โดยจะมีการเพิ่มความจุทะลุ หกหมื่น ที่นั่ง รวมถึงการสร้างพิพิธภัณฑ์และโรงแรมติดกับสนาม สนามเอติฮัดสเตเดียมเดิมชื่อ City of the Manchester Stadium ถูกก่อสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพปี สองพันสอง และปัจจุบันมีความจุอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ที่นั่ง แผนการขยายสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่า สามร้อย ล้านปอนด์ถูกส่งให้กับสภาเมืองพิจารณาแล้ว โดยตั้งใจจะขยายอัฒจันทร์เพิ่มทางฝั่งเหนือด้วยการต่อเติมขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น แผนการขยายสนามที่ซิตี้ยื่นไปนั้นยังรวมถึงการปรับสนามให้รองรับกิจกรรมความบันเทิงทุกรูปแบบแบบตลอดทั้งปี รวมถึงแฟนโซนที่มาพร้อมกับอาหารเครื่องดื่มช็อปของสโมสรในโฉมใหม่ พิพิธภัณฑ์และโรงแรม นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบอื่น เช่น สกายบาร์ ด้านบนอัฒจันทร์ฝั่งเหนือ และกิจกรรมเดินบนหลังคาสนาม คล้ายๆกับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม เรือใบสีฟ้าระบุแผนการขยายสนามของพวกเขาจะทำให้การลงทุนหลั่งไหลสู่แมนเชสเตอร์ตะวันออกมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์และสร้างงานให้อีกกว่า สองพันหกร้อย ตำแหน่ง คาดหมายกันว่าจะใช้เวลาประมาณ สาม ปีในการดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ ทีมงานของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังไล่ล่าความสำเร็จในสนามด้วยการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอล ในขณะเดียวกันก็เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ในเกมเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ เรือไม่ขวาง ลาปอกไร้ความสุขไม่อยู่แล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ขวางอายเมริกลาปอกย้ายทีมซัมเมอร์นี้หลังเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนผิดหวังที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร ลาปอกเคยเป็นกำลังหลักในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแต่ฤดูกาลนี้เขาตกเป็นตัวเลือกอันดับรองเพิ่งจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกแค่เจ็ดนัดเท่านั้น โดยดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเพิ่งจะมีโอกาสได้ลงเล่นแค่สองนัดในทุกรายการ นับตั้งแต่เกมเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ลาปอกเริ่มไม่มีความสุขในถิ่นเอทีเอสสเตเดียมซึ่งสโมสรเองก็ทราบดีในเรื่องนี้และยินดีปล่อยให้นักเตะย้ายทีม ทั้งนี้ลาปอกที่มีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าต้องพักยาวจนถึงเดือนตุลาคมจากนั้นก็หลุดพ้นจากตำแหน่งตัวจริงยาว หลังเป๊ปมักเลือกใช้งานมาริเอล อคันจี เราก็มารอดูกันนะครับว่าลาปอกที่ต้องการมีโอกาสลงเล่นจะย้ายไปอยู่ที่ไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนๆ คิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และอย่าลืมนะครับหนึ่งการแชร์ของท่านถือว่าเป็นกำลังใจอันมีค่าให้กับเราและทีมงาน Man City Fan Thailand ได้มีพลังในการทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งสำหรับการแชร์ล่วงหน้านะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน